สวัสดีครับผม เจชาวไร่นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อ่างบึงกอก นะครับ ก็ตกปลากันมาทั้งวันแล้วนะครับ เดี๋ยว ดูกันว่ามันจะกินมากกินน้อยวันนี้ นะครับ ไปดูกัน ครับจังหวะนี้ก็มีปลามาฉวยนะครับคันหน้าดินของผม นะครับ เดี๋ยวก็ ลุ้นกันว่าเป็นปลาอะไร ก็เป็นเจ้ายี่สกน้อยนะครับ ดึงคันสโนมเลยไซแวน นะครับ จังหวะนี้ครับผมเพิ่งส่งเหยื่อนะครับลงน้ำ มี ปลามากินทุ่นลอยหนึ่งตัว นะครับ ก็เป็นเจ้าปลาจีนนะครับไซส์แวนอีกแล้ว นะครับไซส์ประมาณหนึ่งโลครับปลาจีนที่นี่ แล้วก็ ปลาจีนนะครับกินทุ่นลอยอีก หนึ่งตัวนะครับ อันนี้เอาไปขึ้นทางนู้นเนาะ ก็เป็นปลาจีนอีกหนึ่งตัวครับผม แล้วก็ตามมาด้วยนะครับคันหน้าดิน โดนปลาเข้ากินเหยื่ออีกหนึ่งตัวเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นปลาอะไร ปลาที่นี่ไซส์แว้นนะครับแว้นมากนะครับ แต่ตกสนุกสนุกจริงๆนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นยี่สกน้อยนะนะครับมีหนึ่งตัวครับผม จังหวะนี้ก็ ปลากำลังเล่นทุ่นผมเนาะก็ลุ้นให้มันมุดแล้วมันก็มุดนะครับ งัดขึ้นมาก็ไม่พ้นครับปลาจีนนะครับ ปลาจีนอีกหนึ่งตัว แล้วคันหน้าดินผมก็สายมีอาการขยับนะครับ ผมก็สับเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นปลาอะไร เป็นเจ้าสวายน้อยๆนะครับ หนึ่งตัว จังหวะที่ผมกำลังขึ้นสายให้ตึงอยู่นะครับ ก็มีปลามากินทุ่นนะครับ อันนี้ผมตีทุ่นอยู่ใกล้กันสองคันเนาะ สับผิดสับถูกเลยไม่รู้คันไหนนะครับ แล้วก็เป็นปลาจีนอีกตามเคยครับ แล้วก็คันหน้าดินผมก็มีอาการอีกนะครับ ลุ้นให้โน้มนะครับ ก็ไม่โน้มเท่าไหร่ แล้วก็เป็นเจ้าปลาสวายน้อยอีกแล้วหลังจากนั้นไม่นานครับ ทุ่นก็มุบหายไปอีกแล้วนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆนะครับ ก็เป็นเจ้าปลาจีนตามเคยครับผม ครับช่วงใกล้จะกลับใกล้ห้าโมงเย็นนะนะครับ ก็ทุ่นหายไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นเจ้าปลาจีนไซส์แว้นอีกหนึ่งตัวครับที่นี่นะครับเนาะคันเบ็ดนะครับ ทุกคันมีเบอร์นะครับ ไว้จับรางวัลนะครับเนาะก็จับรางวัลตอนห้าโมงเย็นนะครับ ทีมผมก็โชคดีนะครับ ได้รางวัลที่สามมาหนึ่งรางวัลเป็นเสือนะครับ แล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งมาด้วยนะครับ ก็คือคันเบ็ดพร้อมรอกมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท โอ้โหทริปนี้ถือว่าฟลุกกันมากเลยทีเดียวนะครับดวงดีจัดนะครับ
แกเอาเอาอยู่ไหมเอา
ก็ขอบคุณผู้จัดด้วยนะครับอ๋อมีอ่างตกปลาหน้าตกปลาอย่างนี้นะครับเนาะถ้าอ่าโอกาสหน้านะครับ เปิดอีกไปอีกแน่นอนนะครับผมเนาะปลาไซแวนตกสนุกครับที่นี่นะครับ ใครถ้าเปิดนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆนะครับเนาะก็เรียนเชิญครับ อ่างบึงกอกนะครับอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
โย
ปลาไซแวนตกสนุกครับที่นี่นะครับ
เก็บไปทำ เรียบร้อย ก็
เฮ้ย
ใช้นี้ครับกินทั้งวันนะครับ
นี่ที่สอง
<laughs> สองหาเยอะแยะแล้วโอเค
ผมว่าเพิ่ง
นั่นไงอันนี้ครับนี่ผลงานเซนแจ้วันนี้เราโชคดีมาร์คโชว์
นี่ฮะราคาคันนี่ครับ
ป่าได้แค่เนี้ย
ครับนั่นแหละ
วันนี้มาคุ้มนะครับ
เราจับฉลากได้อ่าเบ็ดนะครับจับได้เบอร์เราดีกว่าจับได้เบอร์เราเขาจับได้เบอร์เราอ่าเบอร์รางวัลที่หนึ่งเอาของพี่ขึ้นด้วยไป
เอามาดูครับเซนเจนะครับทุกคน
ถ้าเป็นถ้ามีนะมีอะไรใส่น้ำแล้วไปปล่อยตาได้เลย
เอามาดูเซนเจนะครับ
เราไม่ได้เอาออกซิเจนมาดิ
เซนเจก็ตกทุนครับ
เราใส่ออกซิเจนได้
ได้ปลาจีนเยอะ
จะได้นะ
เราได้
เฮ้ยหลุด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 
ลุดเฮ้ยลุด ลุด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 
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องอยู่
เราเราหมดเนี่ยเรามาที่สอง
ไม่ถึงหรอกเวอร์ไปนั่นปลาอย่างเยอะ
ตกไป
ทั้งวันเลย
หายแล้วยกไม่ไหว
ไอ้มาร์คใช่ใช่นะมาร์ค
ไหวแล้ว
ปลานี่ก็จะหลุดหมาไม่เยอะไม่รู้นะปลาผมยกไม่ไหว
โอ้ยกูเนาะมีปัญญาเลย
มามา
มาเชือกมาเชือกเชือกส่งเชือก
ทั้งวันเลย
ไม่ถึงวัน
โอ้คนเดียวก็รอ
ไหลอยู่
โอ้โหหายแล้ว
ไอ้
ชูแวบ
โอ้ย
เออ
เอาเรื่องเอาเรื่องไปวางไปวางเรียงกันแล้ววางเรียงแล้วถ่ายรูป เอาไปวางตรงนี้
แวบ
ไปวาง
อยู่ข้างหลังกลางเลย
วางวางให้มันได้ดูดูสวยๆ
เรียง
ได้ได้อยู่ป่ะ
มองไม่เห็นปลาจ้า
เฮ้ยเห็นอยู่ เอาละ